คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าค่ะตะกร้าว่างเชิญกดเลยค่ะ วันนี้มีสาหร่ายสไปรูเลน่าแบบเม็ดมานำเสนอ นี่ไม่ใช่สาหร่ายสไปรูเลน่าธรรมดา แต่เป็นผลงานของนักศึกษาที่ผ่านกิจกรรม การส่งเสริมการเป็นผู้ประกอบการของคณะเทคโนโลยีการประมงและทรัพยากรทางน้ำมหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะ เรียนประมงแม่โจ้ เราเน้นให้เลี้ยงได้ขายเป็นเน้นนวัตกรรมที่ทันสมัยค่ะ สำหรับการส่งเสริมนักศึกษาเป็นผู้ประกอบการ นี่เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ได้รับมาตรฐานได้จากกิจกรรมของเด็ก ซึ่งได้จากงานวิจัยของอาจารย์ผลักดันเข้าสู่ห้องเรียน จากห้องเรียนสู่การปฏิบัติจริง และจากการปฏิบัติจริงสู่กิจกรรมส่งเสริมนักศึกษาให้เป็นผู้ประกอบการ
กระบวนการแรกนะคะจะเป็นการเขี่ยเชื้อให้ได้เซลล์สาหร่ายสไปรูลิน่าบริสุทธิ์นะคะ พอเราเขี่ยเชื้อเสร็จเราก็จะไปเพาะเลี้ยงในห้องแลบพอเราได้เซลล์ที่เป็นสาหร่ายสไปรูลิน่าล้วนเนี่ยเราก็จะย้ายไปอยู่ในบ่อซีเมนต์ด้วยการใช้ระบบกังหันตีน้ำออกซิเจนนะคะ ใช้เวลา สิบสี่ วัน เราก็จะเก็บผลผลิตด้วยการกรองเป็นสาหร่ายสไปรูลิน่าสด แล้วก็แบบแห้งนะคะ สดเนี่ยเราก็จะทำเอาไป จำหน่ายโลละ สี่สิบ บาท แต่ถ้าเป็นแห้งนะคะ เราก็จะขายโลละ หกร้อย เราก็จะเอาไปอบแล้วก็บดเป็นผง เพื่อจะเอาไปทำเป็นสาหร่ายสไปรูลิน่าแคปซูลนะคะ เพื่อที่จะได้รับมาตรฐานค่ะ แล้วก็เอาไปจำหน่ายในพวกแพลตฟอร์มต่างๆค่ะ
สิ่งที่เราเน้นในการเรียนการสอนของคณะประมงแม่โจ้เนี่ยก็คือเริ่มตั้งแต่การเพาะการเลี้ยง นวัตกรรมการแปรรูปตลอดจนการตลาดที่ทันสมัย เราจะเรียนครบวงจร เอาตามความชอบของนักศึกษา ซึ่งสามารถหยิบออกไปใช้หลังจากจบการศึกษาในการประกอบอาชีพค่ะ
พอได้ทำแล้วอ่ะก็เลยรู้ว่าการทำแบบนี้คือมันก็ยาก แต่พอทำได้แล้วมันก็ง่ายอะค่ะ คือมันเป็นการต่อยอด ที่เห็นผลนะคะ เพราะว่าสาหร่ายสไปรูลิน่าเนี่ยหนูได้ทำมาตั้งแต่กระบวนการแรกจนถึงกระบวนการสุดท้ายเนี่ยมันคือ อาชีพที่หนูสามารถไปต่อยอดได้ สามารถที่จะนำไปทำธุรกิจของหนูได้ แล้วก็หนูก็ยังไม่ต้องขอตังค์พ่อแม่ด้วยค่ะ เพราะว่าหนูทำตรงนี้แล้วหนูก็ได้เงินทุกอาทิตย์เลยค่ะ
หลังจากที่ทำกิจกรรมเป็นผู้ประกอบการแล้วเนี่ยในทุกๆเทอมค่ะ เรายังมีการส่งนักศึกษาไปฝึกงานตามสถานที่ต่างๆ ตามความชอบของนักศึกษาเอง ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของงานเพาะเลี้ยง กลุ่มของงานนวัตกรรมการแปรรูป หรือว่ากลุ่มของเรื่องของกฎหมายประมง ในเรื่องของเทคโนโลยีในการขายในกลุ่มของการตลาดด้วยค่ะ
นี่เป็นผลิตภัณฑ์สาหร่ายสไปรูลิน่านะครับ ที่ให้นักศึกษาได้มีการเรียนรู้ตั้งแต่ห้องปฏิบัติการนะครับนำไปแปรรูปเพื่อเป็นสาหร่ายอัดเป็นเม็ดบรรจุแคปซูลแล้วนักศึกษาเขาก็สามารถนำไปจำหน่ายเขาจะรู้ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเป็นการผลิตนักศึกษาให้เป็นผู้ประกอบการมืออาชีพเพื่อพัฒนาชุมชนสังคมสิ่งแวดล้อมและก็พัฒนาทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะครับ